และมีอีกหนึ่งคำถามนะคะหมอนิด จริงหรือไม่ใช่หรือเปล่าว่าถ้าเราเก็บสมุนไพรไว้ในที่มืด นะคะ ที่ที่ไม่ถูกแสงแต่เป็นอุณหภูมิห้องเนี่ยจะทำให้ยาหรือสมุนไพรนั้นๆเนี่ยมีอายุยืนยาวและนำมาใช้ในการดูแลร่างกายได้ดีกว่า จริงหรือไม่คะ
ก็พูดถึงเรื่องวิธีการเก็บยานะคะ ที่จริงหรือไม่ใช่หรือเปล่าที่พี่ไกรวิทย์ ถามมานะคะว่าเก็บในที่มืดนะคะ หรืออุณหภูมิห้องอย่างเงี้ยค่ะจะทำให้ยืดอายุการเก็บยาได้ดีจริงค่ะ แต่ว่ามันมีรายละเอียดนะคะ อย่างเช่น สมุนไพรเนี่ยมันจะมีอายุ การใช้งานของมันอยู่ อย่างเป็นพวกใบหรืออะไรอย่างเงี้ยอายุจะสั้นนะคะ จะเก็บได้ ประมาณแค่ครึ่งปีนะคะ ก็จะเสื่อมสภาพนะคะ ยกเว้นแต่ว่า ผู้ผลิตนะคะเขาจะเก็บอย่างดีอย่างเช่นไปบดเป็นผงนะคะ แล้วก็มีการฆ่าเชื้อนะคะ ฆ่าเชื้อเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องเก็บในอุณหภูมิที่ดีนะคะ อย่างโรงงานที่เป็น จี เอ็ม พี อะค่ะ ก็จะเปิดแอร์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้เขาเลยนะคะ ทนุถนอมอย่างดีนะคะ อย่างพวกแก่นไม้เนี่ยค่ะ ก็จะ ยืดการเก็บได้นานขึ้นนะคะ แต่โดยรวมแล้วอะถ้าบดเป็นผงจะเก็บได้นานกว่านะคะ ส่วน